ในช่วงที่โควิด-19 ระบาดนะคะ เรามาดูว่า 3 จุดเสี่ยงบนใบหน้าของเราที่เจ้าเชื้อไวรัสโควิด-19 จะเข้าสู่คน ผ่านทางการไอจาม การสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย มี 3 จุดเสี่ยงบนใบหน้าที่ควรจะเลี่ยงการใช้มือจับนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของการที่เราจะต้องล้างมือบ่อยๆ หรือว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กรณีที่ไม่มีที่ล้างมือด้วยสบู่นะคะ 3 จุดเสี่ยงบนใบหน้านะคะ จุดแรกก็คือดวงตา จุดที่ 2 คือจมูก แล้วก็จุดที่ 3 ก็คือปากนะคะ สำหรับในดวงตา เราไม่ควรที่จะขยี้ตา เพราะว่าเชื้อโรคจะผ่านเข้าไปทางช่องท่อระบายน้ำตาได้ ในส่วนของจมูกนะคะ จมูกเนี่ยไม่แคะจมูก เพราะว่าเชื้อโรคเข้าทางโพรงจมูกสู่ทางเดินหายใจของเราได้นะคะ อย่าแคะจมูกนะคะ ปากก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะไม่จับปาก เพราะว่าเชื้อโรคสามารถที่จะเข้าสู่ทางเดินหายใจจากทางนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสะอาดนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย เพื่อเป็นการป้องกันโรค ขอบคุณข้อมูลจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร